Hello hello สวัสดีจ้า สวัสดีงามๆ สวัสดีสุผู้สุคนนะจ๊ะ Hey guys, welcome to my channel, Asian Mama USA always welcome you. Come on, come on, come join us. Me and my friend, she don't wants to be. I'm at the restaurant today. อยู่ร้านจ้ะมื้อนี้
Hello.
อันนึ่งปลาจ้ะ Steamed tilapia with vegetable and some all the อยู่หยังก็ซอสบ่ แจ่ว นึ่งปลานิลจ้ะ นึ่งปลานิลใส่ผักหลายๆ แล้วก็จักแจ่วหยังแน่จ้ะ เต็ม <laughs> A lot of chili paste. มาจ้ะมา ก่อนพี่ดาจะไปกินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่ดาเด้อ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะเนาะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปของพี่ดา มื้อนี้อยู่ร้าน ก็เสียงอาจสิบ่ปานใด Sticky rice ข้าวเหนียวจ้ะ เอาใส่ถุงไว้ มาแจ่วบ่อง อันนี้แจ่วไผก็อยู่ <laughs> บ่ฮู้ซื่อ เดี๋ยวไปตักกันจ้ะ Come on guys, come join us. แจ่ว อันนี้แจ่วแมงดาจ้ะ อันนี้แจ่วหยังอยู่
แจ่วปลาแดก
แจ่วปลาแดก Stinky fish. มาจ้ะ มา มากินนำกัน จ้ำเป๊ะ เผ็ดอยู่เนี่ย แซ่บ <laughs> อยู่ร้านจ้ะมื้อนี้ I'm at the restaurant. ทำงาน I'm working. Surprise me อยู่บ่ได้เฮ็ดไข่
โอ้ย คิดอยู่ เอาจริงๆ
หืม ไปละ มา
เอาคนละโตเลย
เอาคนละโต เอาคนละโต Steam this time. กินข้าวเที่ยงจ้ะ Lunch time, you guys.
Nasty outside.
Mm-hmm. Sleep.
Is that that cold? To be asleep?
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah, I can.
I mean, it's far, but I don't think it will stick on the ground. ฝนตกจ้ะ I don't think it's that cold. นอกสถานที่จ้ะ แจ่วปลาแดกมันเผ็ดแซ่บ We got mushroom, broccoli, asparagus เห็ดหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็บรอกโคลีจ้ะ cabbage ด้วย เสียงดังหน่อยนึงเด้อจ้ะอยู่ร้าน เด็กน้อยมันเฮ็ดเสียงดัง ขนาดว่าอันยังเฮ็ดเสียงดังแฮง <laughs> แซ่บอยู่ มาจะมากินน้ำก่อน เห็นแต่หนุ่มมือฟังทาง กินแล้วนอนแบบ
Mm-hmm. This weather. โอ้ยบ่ไปสนามบ่
ไปมันตัวนี้ก็ต้องไปพุ่นแหละแล้วกัน Can't miss it. ไปหน่อยนึง กลับมา take a nap.
เผ็ดเนาะแจ่วนี่อยู่
อืม
เผ็ดขนาดสมใจขนาดอ่ะฮะ
เผ็ดแซ่บ
Oh my goodness. แล้วขายดีดี I should order some more.
ถ้ามีตอนน้ำแห้งสิแซ่บ
อืมบ่แม่นแจ่วธรรมดาบ่แม่นแจ่วปลาแดกธรรมดาสิเผ็ด
อืม
เครื่องหลาย
ใส่ตอนไหมคือสิแซ่บ มันแบบ not stick on the ground.
อือฮึ
มันแล้งแหละ
บ่ stick ดอก
เด็กๆพุ่นแหละให้ตก อากาศมันบ่ได้หนาวปานนั้น
อือฮึ ใช่
มีกลิ่น mix. มันเพิ่งแซ่บบ่ทอดปลา
อือฮึ ขอมีท่ากินน้ำ
มีไปกินผู้เดียว บ่รู้เสียงสิดังบ่เด้อจ้ะ แซ่บแบบไร้เสียงบ่มีเสียง <laughs> อืม จะล็อกประตูไหมบอกว่าต้องล็อก
You สิออกไปบ่
อ่ะไม่มันจะออกไปหาพี่เลย ไปอย่างยูจีนอนทำไม ออกไปหน่อยนึง ไว้เห็นหน้า อากาศมันสิเห็นบ่มันอยากไปใช้หรอก
อือฮึ
แซ่บจัง นึ่งปลาคิดฮอดบ้าน <laughs> นึ่งข้าวตั้งหลาย กินเป็นนิดเดียวเฮา คุยปลาแดกใส่ ดูว่าปลาใส่บ่
พ่อป้อม
ว่า
เขาถามว่าเราดูแบบ
ไม่ได้กลับหรอก ข้าน
You think you'll need me tonight?
No.
No? No? Or you?
ไม่รู้ที่บอกโอเคน่าจะโอเคหรอก
Yeah, you could always call me if I come. มีของเต็ม
หืม
After everybody left บ้านมี
มีกับคลีนขึ้นมาขึ้นหน่อยนึง
อุ้ยอย่าเด้อ
<laughs> จะไปแล้วจ้า มาให้ หายคิดถึงจ้ะ ขอบคุณสุขุสุคนที่เข้ามารับชมนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวขอให้สุขุสุคนมีความสุขสุขุสุคนอย่าเจ็บอย่าไข้จ้ะให้ร่ำรวยร่ำรวยนะจ๊ะนะเขาพอกันคลิปนะ I'll see you guys, be good guys, bye.